Zen2010 จากสวนโมกสู่หมู่บ้านพลัม
และวันหนึ่งที่ผมมานั่งรอท่านพุทธทาส เพื่อที่จะขอสนทนาธรรมกับท่านบรรยากาศเป็นอย่างนี้แหละครับ วันนี้อาจจะมีเพียงรูปปั้นของท่าน มีความทรงจำของท่านมีบรรยากาศเก่าๆที่ยัง ไม่แตกต่างจากเดิมเท่าไหร่ครับ แต่ความรู้สึกของผมวันนี้คือว่าผมกลับมา เพื่อที่จะแสวงหาความสว่าง เพื่อจะแสวงหา โอกาสที่จะได้อธิบายถึงความหลุดพ้นสิ่งที่ท่านสอนให้เรา รู้จักอยู่กับปัจจุบัน ไม่คิดอดีตไม่คิดอนาคต ให้รู้ว่าความอนิจจัง อนัตตา ตัวเราไม่ใช่เรา สิ่งที่ท่านพูดจนกลายเป็นประโยคทองก็คือว่าตัวกูของกูต้องไม่มี นี่แหละ คือหัวใจของคำสั่งสอนที่ถ้าเรานำมาปฏิบัติในชีวิตจริงแล้วก็ จะเย็นจะสงบ และจะหลุดพ้นได้ ทั้งหมดอยู่ที่ตัวเราเองครับ วันนี้ กลับมาย้อนดูชีวิตของท่านพุทธทาส ท่านมรณภาพไปเมื่อ 2536 ย่างเข้าปีที่ 17 แต่อย่างที่ท่านประกาศเอาไว้ครับว่า ท่านพุทธทาสไม่เคยตาย เหมือนกับที่ท่านพระพุทธเจ้า ได้เคยประกาศเอาไว้ว่าสิ่งที่หลงเหลือไม่ใช่ตัว พระองค์ท่านเองแต่คำสั่งสอนทั้งหลาย ฉันใดก็ฉันนั้น สิ่งที่พุทธทาสสอนเราไว้ทุกวันนี้ยังมีอยู่ครบถ้วนสมบูรณ์อยู่ที่เราจะนำมาใช้ให้เป็นประโยชน์ ต่อชีวิตประจำวันให้มีความหมายที่แท้จริงอย่างไร
สวนโมกขพลารามเรียกสั้นๆว่าสวนโมก เช้าวันนี้ผมโชคดีที่สวนโมกมีพิธีตักบาตรสาธิต ความร่มรื่นณลานหินโค้ง ผู้คนชาวสุราษฎร์ธานีมาจากทุกสารทิศ เป็นพิธีที่ท่านพุทธทาสรื้อฟื้นขึ้นจากสมัยพุทธกาลเน้นความเรียบง่าย สมกับคำว่า กินข้าวจานแมว อาบน้ำในคู เป็นอยู่อย่างทาสมุ่งมาดความว่าง สวนโมกแห่งนี้ผ่านไปแล้ว 51 ปี ก็ยังเป็นสวนป่าเป็นกำลังแห่งความหลุดพ้นจากทุกข์ของใครหลายๆคน
สวนโมกแท้จริงในความหมายธรรมะแท้จริงอยู่ในจิตที่เกลี้ยงที่ถ้าดูออกมาภายนอกมันก็พูดอย่างที่พูดนะคนชนิดนี้ไปนั่งที่ในสวนไหนป่าไหน ป่านั่นก็จะกลายเป็นป่าโมกหรือสวนนั่นจะกลายเป็นสวนโมกแล้วก็ออกมาถึงชั้นนอกสุดก็คืออยู่ที่นี่ไงอยู่ที่หมู่ที่2ตำบลละเม็ดอำเภอไชยามีคนพยายามมากนะก็จะสร้างสวนโมกกันที่จังหวัดนั้นจังหวัดนี้เขาก็พูดแล้วเขาก็พยายามมันเป็นเรื่องงมงายเป็นเรื่องโง่เง่าที่สุด ถ้าจะไปสร้างสวนโมกที่ไหน ไม่สร้างในจิตใจมันก็เป็นเรื่องโง่เง่างมงาย